เมนูดีอร่อยจากโครงการหลวงวันนี้ เราขอเสนอ เค้กข้าวเหนียวมะม่วงนวลคำ วิธีทำแบ่งออกเป็น 3 ส่วนดังนี้ค่ะ ส่วนที่ 1 ส่วนของเค้กสปัน เริ่มจากนำแป้งสปัน 125 กรัม ไข่ไก่ 3 ฟอง และน้ำเปล่า 45 กรัม ใส่ลงในชามผสมนะคะ หลังจากนั้นตีให้เข้ากัน ค่อยๆเติมเนยละลายลงไปผสม และตีให้เข้ากันจนเนื้อเนียนค่ะ จากนั้นเทใส่พิมพ์ที่ทาเนยไว้ เคาะเพื่อไล่ฟองอากาศ แล้วนำไปอบที่อุณหภูมิ 180 องศา เป็นเวลา 40 นาทีนะคะ ระหว่างที่อบเค้ก เรามาทำส่วนที่ 2 ส่วนของซอสมะม่วงกันค่ะ เริ่มจากนำน้ำเปล่า 100 มิลลิลิตร น้ำเชื่อม 3 ช้อนโต๊ะ มะม่วงนวลคำสุก 1 ลูก และแป้งมันฮ่องกง 3 ช้อนโต๊ะ ปั่นให้เข้ากันค่ะ นำไปเคี่ยวด้วยไฟอ่อน จนเนื้อเหนียวข้นประมาณนี้ แล้วนำไปพักไว้นะคะ ส่วนผสมส่วนสุดท้าย เป็นส่วนของข้าวเหนียวมูลค่ะ นำผงวุ้น 4 กรัม เกลือ 2 กรัม น้ำตาล 70 กรัม และหัวกะทิ 250 กรัม นำไปเคี่ยวด้วยไฟอ่อน คนจนส่วนผสมละลายเข้ากันดีนะคะ นำข้าวเหนียวที่สุกใหม่ 1 กิโลกรัม ใส่ลงไปในชามผสม เติมน้ำกะทิที่ผสมไว้ลงไป ตามด้วยวิปปิ้งครีม 250 กรัม คลุกเคล้าให้เข้ากันดีค่ะ ตอนนี้เค้กที่อบไว้น่าจะสุกแล้ว ไปนำเค้กออกจากเตากันค่ะ นำเค้กออกจากพิมพ์ ตัดให้ขนาดพอดี นำไปใส่ในถ้วยเค้ก ตามด้วยซอสมะม่วงที่เราพักไว้ เติมเนื้อมะม่วงสุกนวลคำลงไป ตามด้วยข้าวเหนียวมูล เติมชั้นบนสุดด้วยเนื้อมะม่วง ราดด้วยซอสมะม่วง ตกแต่งด้วยใบมิ้นท์ เท่านี้ก็ได้ขนมหวานคลายร้อน ขึ้นชื่อของไทยมารับประทานกันแล้วค่ะ